โพสต์คลิปใน TikTok เวลาไหนดีถึงจะดังและปังเร็วที่สุดทำแบบนี้ครับ ถ้าเขาจะรักโพสต์เวลาไหนเขาก็รักคอนเซปต์นะครับ ถ้าเขาจะรักเวลาไหนเขาก็รัก คุณโพสต์ตามเวลาที่คุณสะดวกได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มีคนดูเยอะๆเนี่ย คุณก็สามารถที่จะโพสต์เวลานี้ได้ครับ ก่อน9โมงเช้านะครับ ตั้งแต่6โมงถึง9โมงเช้า ตอนเที่ยงจนถึงประมาณไม่เกินบ่ายโมงครึ่งครับ ตอนเย็นก็ประมาณสัก4โมงเย็นลงไปนะครับ ไม่เกิน2ทุ่มประมาณนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา peak time ครับ ซึ่งก็ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกช่วงเวลา 3 ช่วงนี้จริงๆเหมือนที่โอป้าบอก คุณก็มาในช่วงเวลาที่คุณสะดวกก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องไปโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่าคุณโพสต์ในช่วงเวลาที่คนใช้เยอะ แต่คอนเทนต์คุณเนี่ยมันไม่ได้ไปตอบโจทย์คน มันไม่ได้โดนเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์จริงไหมครับ มีคนเยอะ แต่คุณอ่ะไม่โดดเด่น อันนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยช่วงเวลามีผลไหมส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำคอนเทนต์ดี แม้คุณจะโพสต์ในเวลาที่คุณสะดวก เช่น สมมติว่าคุณทำงานประจำมา แล้วคุณโพสต์ตอน3ทุ่มคุณสะดวกตอนนี้ นั่นก็คือมีคนดูเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญที่คุณภาพคอนเทนต์ก่อนเป็นลำดับที่1นะครับว่าคอนเทนต์ของคุณเนี่ยหรือคลิปคุณมันไปแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ใคร จากนั้นก็ลงในช่วงเวลาที่เราสะดวก ถ้าเกิดว่าเราสะดวกตอนไหนลงตอนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรา fix เวลาได้ ก็ค่อยมาลงในช่วงเวลาที่โอป้าบอกครับ และแน่นอนครับส่วนใหญ่เนี่ยตอนเช้าไปเลยหรือแบบตอนเย็นไปเลยเนี่ยก็จะมีคนใช้เยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้คนเห็นเยอะเนี่ย5โมงเย็นลงไปนี่คนเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าวันนี้คนมันก็จะเบียดกันอยู่ช่วงนั้นนะครับ ก็ลองหาช่วงเวลาที่เหมาะสมดู โดยการ test คอนเทนต์ครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ลงวิดีโอหนึ่งคลิปตอนเช้ามีคนดูเยอะมากน้อย ลองพิจารณาดูนะครับ วันพรุ่งนี้ลองลงตอนเที่ยง วันพรุ่งนี้ลองลงตอนเย็น วันต่อมาลองลงตอนดึกๆดูนะ เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ดึก ลอง test ดูครับว่าคอนเทนต์แบบที่คุณทำอยู่เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น คุณให้ความรู้กฎแรงดึงดูดอ่ะสมมติ คุณลงเช้ามีคนสนใจไหมลงเที่ยงหรือเย็น แล้วคุณมาพิจารณาครับ ลองทำอย่างเงี้ยซ้ำๆประมาณสัก7วัน รอดูรูปแบบครับว่าคนให้ความสนใจเราช่วงไหน จากนั้นเนี่ยช่วงไหนดีอะทำในช่วงเวลานั้น ถามว่าเราสามารถดูการใช้งานคนเยอะได้ใน TikTok ไหมดูได้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะถ้าคลิปคุณมันไม่ตอบโจทย์ จะลงเวลาไหนเขาก็ไม่รักอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงคลิปที่ตอบโจทย์คนดูให้คนรักคุณดีกว่า ลงตอนไหนเขาก็ดูครับ ถ้าคลิปคุณเนี่ยมันมีคุณภาพจริง TikTok นำส่งทั้งวันอยู่แล้ว แค่หมายถึงว่าเวลาเราลงช่วงเวลานั้น มันมีคนดูณเวลานั้นแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณลงเช้าแล้วคนเย็นจะไม่เห็นนะครับ อย่าเข้าใจผิด ถ้าคลิปคุณมีคุณภาพมันวิ่งทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ใครชอบนะครับ ในแบบนี้พิมพ์เลยครับว่าชอบครับ